มาถ่ายตอนใบบุญนอนเนาะ หลับสบายเลย อาบน้ำหาแล้วก็แล้ว อาบน้ำกินนมอิ่มแล้วก็ฮ้องแหละ อยากนอน ฮ้องหลับ อีหำมัน ติ๊งติ๊ง หำน้อย ไอ้หำน้อย ติ๊ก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  นอนไว้บ่กวน ใบบุญ ใบบุญหำคือน้อยแท้ ใบบุญคือหำน้อยแท้หั้นน่ะ ฮะ หำน้อยแท้ หำบ่ใหญ่คืออีพ่อเลย เชอะ เชอะ บ่ให้นอน บ่ให้นอน ชีวิตนี้มีแต่กินกับนอน จักกะดิกกะดิกกะดิก จักกะจีมัน จักกะจีมัน จักกะจี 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 ปูไต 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 ใบบุญหน้าเหี่ยวจังเลย ยังเด็กอยู่เลย ทำไมหน้าเหี่ยวจัง หน้าเหี่ยวจังเลย หืม หน้าเหี่ยวจังเลยบุญ อ่ะ ยิ้มให้ดูหน่อย ยิ้ม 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 <laughs> กวนบ่ให้มันนอนก่อน โอ้ย จุ๊ย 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 กระดิก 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 <laughs> ตื่นมาไว ตื่นมาไว นอนหลายแล้ว กระดิก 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 กระดิ่ง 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 โอ้ย หน้าเหี่ยวจังเลย น่าจะไปฉีดโบท็อกซ์ได้แล้วนะเนี่ย ฉีดโบท็อกซ์ให้หน้าเข่งตึง ฟันของน้อง ฟันเยอะมากแล้ว อะไรเนี่ย มดเหรอ ใบบุญ ตื่นไว้ ตื่นไว้ นอนหลายแล้ว ใบบุญขี้เซา ใบบุญขี้เซาจังเลย จึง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  กวนมัน ไม่ให้มันตื่น ไม่ให้มันนอน ใบบุญ ดึงกระดึงกระดึงกระดึง อย่าไปนอนอยู่ลุ่มไป อย่ามานอนอยู่ลุ่มพี้ไป นอนแท้นอนว่า นะใบบุญ ตื่นไว้ ตื่นไว้ FC มาเบิ่งนี่นะ สวัสดี FC ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามใบบุญนะครับ ใบบุญจะทำตัวน่ารัก อุ้ยอ่ะ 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 อุ้ย ตื่นไหม ยังไม่ตื่นอีก เดี๋ยว เดี๋ยว นอนมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว พอตื่นได้แล้ว ตุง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  ตุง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  โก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  เดี๋ยวลองเอาน้ำมาหยดใส่ปากมันดู <laughs> เอาน้ำมาหยดใส่ปากมันดูว่ามันจะตื่นไหม ฮะ อยากกินน้ำบ่ อันนั้นนะฮะ อ๋อ อยากกินน้ำ เดี๋ยวเอาให้ใหม่ อ่ะ กินน้ำอ่ะ เอางับไปเลย ได้กินน้ำแล้วตื่นเลย ชื่นใจยังใบบุญ อ่ะ ชื่นใจยังเอานอนต่อเหรอ นอนต่อเหรอ ไม่นอนแล้ว ได้กินน้ำแล้วไม่นอนละ ใบบุญน่ารักจังเลย ใบบุญน่ารักจังเลย อาบน้ำทาแป้งหอมแล้วใบบุญ นอนต่อนอนต่ออ๋อนอนต่อ <laughs> อ่ะนอนต่อ เดี๋ยวพ่อจะกล่อมนอนต่อ ติงติงติง ติงติงติง ตื่นละ ตื่นละมานอนแล้ว ไม่นอนแล้ว ไม่อยากนอนอีก คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ดิ <laughs> ไม่ได้หนู ไม่ได้ใส่กางเกง บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใบบุญจะทำตัวน่ารักให้ดูทุกวันเลยครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ บ๊ายบาย